Finishing.
To the enemy! Fight if you can!
โอ้ Winter's Curse สี่ตัว โอ้ชิบหาย
In.
โดน Winter's Curse อีก แล้วไอ้
Sorry, sorry.
support ตัวนี้นี่มัน ก็เนี่ยมันอยู่อีกแล้วเนี่ยโอ้มันซ้อนอยู่อ่ะเฮีย support อยู่สองตัวเลย เฮีย support ซ้อนอยู่สองตัวผมมืด <laughs> ผมมืดเองครับผม
Tis mine.
โดนสั่งว่ะ โดนสั่ง stick ว่ะ โอ้โดน duel
Oh no, you're dead, bitch. Middle dead.
warp ที่แจ้งมาหน่อยจริงๆเมื่อกี้ผม
Die, die.
warp เล่น blink เข้าป่าแล้ว warp ก็น่าจะรอดสบายๆแล้ว เชีย Anti-Mage มันต้ารับว่ะ มันต้ารับ Chilling Touch ว่ะ เชีย Anti-Mage ทำไมมันยืนอย่างนี้วะโอ้มี Weaver ว่ะ โอ้สุดยอด Mana Void แบบเข้มๆเอาตายไปแล้ว Anti-Mage ตายไปแล้วครับ เชียอะไรเนี่ย เอาแล้ว Anti-Mage โดน Winter's Curse ด้วย เชี่ยเป็นการ fight ที่แปลกมาก โอดียืนยิง Slark ตายเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห Weaver ทำหลับรัวๆ โอ้โอดีบิงเข้ามาอีกโอ้โห fight แปลกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
Oh.
combo อุ้ย combo โดนด้วยเอาเอาแต่มีคน duel Anti-Mage ไปเอาไปเรื่อยตายอยู่ดี อ้าวทีมไว้แบบไม่ต้องมีกูเลยโอ้สุดยอด อยากลองความแรงว่ะอยากลองความแรงว่ะ เชี่ยไม่โดนโอ้ย โอ้ไม่ได้ลองความแรงเลยอะ
Good day to fight!
เฮ้ยสวยมากโอดี เฮ้ยวีเวอร์สะดวกมากขอบคุณ เชียร์แล้ว เฮ้ยวืดวืดวืด เอ้ยไม่วืดแล้วไอ้ยะ
Exactly.
สลักหัวแตกโอ้ย
Into war's teeth.
โดนเฮ้ยไม่โดนแล้วเหรอ เฮ้ย โอ้เมื่อกี้แบบโอ้ย เอล ซี แม่ง หลบคอกูได้ตลอดโอ้โห มันหลบได้ยังไงวะแกอุตส่าห์บิงดักหลังแล้วมันเดินมาข้างหน้าโอ้โหอย่างงงอย่างงงหมดเลย เมื่อกี้ว่าเป็น step หลบที่แบบคาดไม่ถึงจริง
Without an axe.
โอ้โห
Into war.
เชี่ยโซลิฟโคตรแรง โอ้โหพลาดเลย โอ้โหโดนอันไดอิงอัดเวทบับแตก เชี่ยนี่โดนไปแปด stack คืออะไรวะเนี่ย
Show your worth. Axe brings the axe.
สิบ stack อันไดอิงสิบ stack เฮ้ยแล้วมัน warp ไปแล้วอะ
Promoted. Axe goes. Taste my get some.
เชี่ยอันไดอิงแม่งแบบดูด strength ทีกูจะตาย
Axe attack.
ไอ้โดนซอมบี้หยุดยาโอ้โหโคตรเจ็บ ไม่เอาแล้ว
Show your worth.
โอ้ตายอยู่ดี
To battle.
Hello there.
เฮ้ยเลยแฉกมาไอตัวนี้มันตัวเวทบ้าบอช่วยด้วย ช่วยด้วยกูตายแล้วแวนการ์ดช่วยอะไรไม่ได้เลย <laughs> ออกแวนการ์ดมาเจอเลยแฉกกูแตกโอ้
Invisibility.
เอาจริงวะเอาจริงป่ะทุกคนเพราะผมออกของผิดว่ะ <laughs> ผมว่าต้องไปฮูดว่ะ กูไม่น่าซื้อแวนการ์ดเลยเนี่ย เฮ้ยเปิดให้ป่ะเนี่ยเปิดป่ะเปิดป่ะเปิดหรือถอยเปิดหรือถอย ขอสัญญาณหน่อยเปิดหรือถอย
Into war's teeth. Wet my axe. Use your bow. Show your worth.
เอ้ยโว้ยพี่เกมโว้ยโว้ยสุดยอดเพื่อน ไอ้ยาวู้ฮู
Axe run!
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Prove yourself!
สวย
Rest is for the dead.
That wasn't too hard.
To battle! Prove yourself! Axe go.
<laughs> กูได้
To the enemy!
กูได้อีกแล้ว
Get some! Show your worth! Axe go!
โอ้ยเก็บหนึ่งเก็บหนึ่ง
Axe charges! To me!
เอ้ยเก็บเก็บสอง
Axe trades in death.
เอ้ยโอ้ยกูไม่ได้อันตีใครเลย what the fuck
Forward!
โอ้ยคอไม่ถึงอีก
To the enemy!
เฮ้ยโหทุกคนนี่จากสกอร์สิบเอ็ดสามตอนนี้มันยี่สิบสองสิบเก้าแล้วนะเชี่ยพลังแห่งการ comeback ว่ะเอาเชี่ยแล้วลีน่ากูอยู่ไกลมากเลย
Into war's teeth.
เอา
Fight if you can. Come and get it. Axe swings the axe.
ถอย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 
Axe charges.
เชี่ย
My blades and my mind.
โยนคืนไปแล้วขอโทษ
Enemies need killing.
ทำไมมีฟีลลิ่งว่าอาจจะไม่ทันวะเนี่ย
Cut and run.
ไปเลยเฮ้ย
Get some. Show your worth. Rest is for the dead.
เฮ้ยสวยเฮ้ยเดี๋ยวรอรอคอรอคอ
Is a cut above. Come and get it. Show your worth.
เนี่ยได้แล้ว
Axe kills, fight if you can.
เชียซอมบี้มันเยอะไปหมดโอ้ย
Prove yourself.
โอ้ยโดนฉีด buyback มาแล้วเลซิเลอร์อดทนไว้
Taste my blade.
กำลังมา
Into war's teeth. Enemies need killing.
อ้าว Buyback free oh my god this is so ugly
Ooh. To battle.
เฮ้ยไม่โดน
Fight if you can. Axe guarded. Prove yourself.
เน่ได้สับหัวคนแล้วโดนแล้ว กูอันตีโดนแล้วเว้ย
Show your worth. Good day to fight.
เฮ้ยมันไม่ได้ยืนเลยมาเหรอ อ๋อ
Enemies need killing. Fight if you can. Wet my blade. Soldier work. To the enemy.
เอ้ยสวยมากสนับไฟ ข้ามมาเลยแล้วซิเลอร์ เอ้ย กองเชียร์ก็มาเว้ย
For the dead. Rest is for the dead.
ทำไมกูโดนสตันวะเนี่ย
To the enemy.
เอ้ยวิ่งทันอีกแล้วเว้ย ไอ้บ้าเอ้ย
Not
เฮ้ยแล้วกูโดนล่าไปคนเดียวคืออะไร ร้อยสิบวิ ไอ้บ้าเอ้ยแม่งนัด โอ้ยฆ่ากูทำไม เฮ้ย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 โดนโยนเข้าโบ ร้ายกาจมากสนไฟ
This day belongs to
ขอบคุณที่ดูมาจนจบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะ เราจะได้กลับมาเจอกันในคลิปหน้านั่นเองนะฮะ แล้วเจอกันตอนที่คลิปหน้าออกมานะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ